สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกๆท่านค่ะ กลับมาพบกับเก่งค่ะ ทางช่อง Channel YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งจาก Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้ค่ะ สุดหล่อที่เก่งเลือกนำมานะคะ เป็น Ford นะคะ Ranger รุ่น XLT ค่ะ ตัวนี้เป็น 4 ประตูนะคะ เกียร์ออโต้มาในราคา 899,000 บาทค่ะ บอกเลยว่าวันนี้สุดหล่อจัดเต็มจริงๆค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ว่าวันนี้แต่งอะไรไปบ้างค่ะ เริ่มจากที่ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นชุดแต่งนะคะ wide body นะคะ F150 ค่ะ เป็นตัวกระจังหน้านะคะ พร้อมอักษร Ford แบบนี้นะคะ ตัวอักษร Ford ตัวนี้ค่ะ พี่ๆสามารถเลือกสีได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เจ้าอักษร Ford วันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มาพร้อมไฟ LED 3 จุดด้วยค่ะ สวยงามลงตัวมากๆเลย ถัดมาค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ เปลี่ยนไฟหน้าด้วยนะคะ เป็นไฟหน้า Mustang แบบนี้เต็มระบบเลยนะคะ สัญลักษณ์ของ Mustang 3 ขีดแบบนี้นะคะ ครีบ 3 ขีด แล้วก็วงแหวนตัวนี้ค่ะ เก่งเปลี่ยนนะคะ เป็นวงแหวนสี่เหลี่ยมแบบนี้ พร้อมไฟวิ่งแบบนี้ด้วย เต็มระบบเลย แล้วก็จะมีไฟตัว C นะคะ แสงสีขาวนะคะ ก็เป็น signature ของเจ้า F150 นะคะ ชุดแต่ง wide body นะคะ F150 นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวซุ้มล้อให้ด้วยนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้ค่ะ เป็นขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบเรียบ หล่อเท่มากๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อค่ะ ตัวนี้เป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265 60 R18 ค่ะ แม็กนะคะ เป็นแม็ก Fuel นะคะ ลายเวเปอร์นะคะ จับคู่มากับยาง BF ค่ะ ตัวนี้พี่ๆเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นแม็กและยางอะไร ในส่วนของตัวแก้มนะคะก็จะเป็นครีบแบบนี้นะคะพอเราทำการ wide body นะคะนี่ให้เห็นของมิติของตัวรถนะคะ ว่าตัวรถจะขยายใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวครอบแก้มนะคะมาในสีดำเงานะคะ รวมถึงมือจับนะคะ ที่เป็นสีดำเงาตัวนี้จะมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ที่เพิ่มเติมให้ค่ะก็จะเป็นกันสาดนะคะ ตรงรุ่นเข้ารูปแบบนี้เลยค่ะแล้วก็เบ้ารองมือเปิดที่มาในสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ไม่ได้ทำให้รถเท่อย่างเดียวนะคะ ตัวนี้ก็มีประโยชน์ด้วย ในส่วนของด้านท้ายรถบ้างนะคะ ด้านท้ายรถตัวนี้ก็บอกเลยว่า วันนี้จัดเต็มตั้งแต่ทั้งคันเลยค่ะพี่ๆ ตัวนี้เป็น sport bar นะคะ Wildtrak สวยงามมากๆ สีเทากาไฟแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเก่งติดนะคะในส่วนของตัว roller lid ด้วยนะคะ แผ่นปิดนะคะ ตัวนี้ ของ Carry Boy นะคะ สามารถเก็บของได้นะคะอย่างดีเลย ป้องกันฝนแดดได้อย่างดีเลย แล้วก็แผ่นปิดค่ะ ฝาท้ายกระบะตัวนี้นะคะ เก่งทำเป็นสีดำนะคะ แล้วตัดด้วยอักษรฟอร์ตัวนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินเช่นกันนะคะ จะได้ทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ในส่วนของไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นไฟท้าย ตัว C นะคะ LED โคมนะคะ เป็นสีสโมกค่ะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ ตัวนี้ค่ะ ตัวฝาท้ายนะคะ เก่งใส่เหล็ก torsion bar ด้วยนะคะทำให้ตัวฝาท้ายเปิดง่ายมากๆ มีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ liner ค่ะ ตัวนี้นะคะ เก่งใส่เป็น liner แท้ไร้ขอบเลยนะคะ ให้กับคุณลูกค้าเลย ตัวนี้ไม่ได้ตัดตกแต่งจาก liner เดิมนะคะ ก็คือติดตั้งเป็น liner แท้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวดูรอบคันก่อนจะพาไปดูข้างในนะคะว่า wide body มาแล้วนะคะทำให้รถของคุณลูกค้านี้ดูมีขนาดที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ดูออฟโรดมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวภายในนะคะ และนี่ค่ะ ภายในค่ะ เป็นหนังนะคะ หนังสีดำแบบนี้เลย ตัดโดยด้ายสีดำ ตัวนี้นะคะเป็นเบาะหนังลายใหม่นะคะ ก็ คุณภาพการใช้งานหรูหรานะคะ ใช้งานได้อย่างแบบดีเยี่ยมเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้หุ้มหนังนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้า มีข้อมูลการใช้งานทางด้านขวานะคะ ปุ่มทางด้านซ้ายเป็นควบคุมมัลติฟังก์ชันในส่วนของ หน้าจอนะคะ หน้าจอตัวนี้ค่ะเป็นหน้าจอนะคะขนาด 8 นิ้วค่ะ พร้อมกับเมนูภาษาไทยด้วยใช้งานง่ายมากๆ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็โทรช่วยเหลือ 1669 ให้ด้วยเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ ภายในกว้างขวางมากๆเลย ฟิล์มตัวนี้นะคะเก่งติดนะคะเป็น 60% นะคะ บานหน้านะคะ รอบคันนะคะอยู่ที่ 80% พี่ๆก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นฟิล์มความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ต้องถูกใจพี่ๆสายออฟโรดมากๆเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กับสุดหล่อคันนี้ค่ะ เจ้า XLT นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นค่ะ ยังไงสอบถามนะคะ โปรโมชั่นแต่ละเดือนนะคะ ในช่องทางการติดต่อข้างล่างที่เก่งจะขึ้นไว้ให้นะคะ สอบถามได้เลยนะคะ Ford Ranger หรือ Ford Everest นะคะ ก็โปรโมชั่นแต่ละเดือนจะไม่เหมือนกันนะคะ แคมเปญนะคะ หรือการจัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากด้วย มีเจ้าหน้าที่นะคะไปหาถึงที่เลยนะคะ ฝากช่อง Channel YouTube ไปด้วยค่ะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ และทั้งเพจค่ะ โปรโมชั่น Ford นะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งค่ะ วันนี้ขอนำเจ้าสุดหล่อคันนี้ไปส่งมอบลูกค้าก่อนนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย